สวัสดีครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุขตี้ครับวันนี้เบนซ์จะพามาอัปเดตบ้านในโครงการชลพฤกษ์รีสอร์ทบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่บนเนื้อที่หนึ่งไร่ราคาเพียงสามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นได้บรรยากาศบ้านสวนริมคลองสุดสวยเลยตอนนี้เนี่ยคลองเนี่ยด้านหลังโครงการนะที่ติดกับแปลงของเราเนี่ยมีการลอกแล้วนะครับทีนี้ก็เลยพามาอัปเดตนะบรรยากาศนะครับบ้านสุดสวยเลยนะเป็นบ้านสไตล์บ้านสวนนะอยู่ด้านหลังของเรานะบนเนื้อที่หนึ่งไร่นะราคาเพียงสามล้านห้าแสนบาทมีถึงสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องโถงกว้างๆนะครับแถมเฟอร์แถม built-in นะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับภายในคลิปแถมให้บรรยากาศดีนะครับสไตล์บ้านสวน ตัวบ้านเนี่ยก็เป็นลักษณะกึ่งๆสไตล์ English Cottage นะครับ นี่เป็นหลังคานะทรงจั่วนะครับ บรรยากาศริมคลองสุดสวยเลยนะต้นไม้ใหญ่เยอะบรรยากาศร่มรื่นราคาไม่แพงอยู่ในโครงการชลพฤกษ์รีสอร์ทนะครับรูปแปลนสวยสี่เหลี่ยมนะต้องบอกว่าแปลงนี้สวยนะหน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรท้ายติดคลองประมาณสี่สิบเมตรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บรรยากาศดีในบ้านของเรานะมีระเบียงหลังบ้านนะหน้าบ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับบรรยากาศดีราคาเพียงสามล้านห้าแสนบาทวันนี้พามาอัปเดตบ้านหลังนี้กันไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในบ้านของเรากันต่อเลยครับ พักตากอากาศหลังใหญ่ในโครงการชลพฤกษ์รีสอร์ทครับบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหกสิบสี่ นะถนนหน้าโครงการนะครับเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ รถยนต์สวนกันได้สบายๆเลยนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับมีเพื่อนบ้าน นี่มีต้นไม้ใหญ่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของด้านริมสุดของโครงการเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าได้บรรยากาศนะที่มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับ นี่บรรยากาศ ต้นไม้ภายในแปลงนะครับเยอะนะครับนี่ที่ต้นไม้เยอะนะบรรยากาศร่มรื่น สมกับชื่อโครงการกับชลพฤกษ์รีสอร์ท บรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาเพียง สามล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะ บ้านก็อาจจะปรับปรุงรีโนเวททาสีเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น นะครับ ได้ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ต้นปาล์ม นะฮะหน้าบ้าน บรรยากาศดีได้สไตล์บ้านสวนริมคลอง มีมากถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ มีการเดินระบบน้ำประปาไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำนะครับ ที่ใช้รถภายในสวนภายในแปลงของเรานะครับ มีสปริงเกอร์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ หน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ สามารถลงไม้ผลไม้ป่านะครับ ได้เยอะเลยมีพื้นที่บริเวณรอบข้าง สามารถปลูกบ้านพักตากอากาศเพิ่มได้เลยนะครับ บริเวณด้านข้าง นี่ระเบียงหน้าบ้านของเรานะครับ บนเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ บนเนื้อที่หนึ่งไร่ ราคาเพียง สามล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวบ้านนะครับมีอายุราวๆประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็สามารถนะครับปรับปรุงในส่วนของการทาสีนะเพื่อเพิ่มความเป็นโมเดิร์นนะครับมากยิ่งขึ้นเข้ามาก็จะพบกับหนึ่งห้องโถงครับกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ มีถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ต่างๆ เฟอร์นิเจอร์นะครับ ตู้เสื้อผ้า built-in ต่างๆนี้แถมให้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมในส่วนของห้อง Master Bedroom กันก่อนเลยนะครับนี่เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ ที่ได้วิวบรรยากาศนะครับ ริมระเบียงด้านหน้าบ้าน นะครับ แอร์แถมให้ด้วยนะครับ แอร์แถมให้ด้วย แล้วก็โซนมุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ โซนแต่งหน้านะ แล้วก็ภายในห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะครับ ต้องบอกว่าพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากๆนะ เป็นกึ่งลักษณะมีโซน outdoor ด้วยนะครับ ห้องน้ำนะครับ สามารถวางอ่างอาบน้ำนะครับ หรือว่าจัดสวนเพิ่มเติมได้นะครับ มีการเดินระบบท่อน้ำไว้ให้แล้วนะครับ เป็นลักษณะกึ่ง outdoor นะครับ ก็สามารถวางอ่างอาบน้ำนะครับ เพิ่มเติมได้เลยนะมีประตูเข้าออกกั้นโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าอยากจะก่อทึบปิดขยายห้องน้ำ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ในตัวบ้านของเราครับ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางครับ แล้วก็มีอีกสองห้องนอนด้วยกัน นะครับ ห้องนอนที่สองนะครับ บรรยากาศ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็โครงสร้างบ้านนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านที่มีอายุขนาดนี้เนี่ย นะครับอาจจะมีรอยร้าวบ้างตามอายุการใช้งานก็สามารถนะครับ skim coat ผิวนะครับแล้วก็ทาสีเพิ่มเติมได้นะครับก็จะช่วยในส่วนของ พื้นผนังต่างๆนะครับ โครงสร้างต่างๆก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับอย่างดีอยู่นะเพราะว่าตัวโครงบ้านสร้างหลักเนี่ยจะไม่ได้เห็นถึงรอยร้าวเลยนะครับจะมีฝ้าบางส่วนเท่านั้นเองครับตามอายุการใช้งานนะของตัวบ้านเราก็ต้องมีการมันฉะนั้นดูแลนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะ ตรงส่วนนี้นะครับ นี่สภาพบ้านนะครับของเราอันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนที่สาม สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำนะครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่ ฝ้าเพดานสูงนะครับโปร่งนะฮะบ้าน นะครับมีการตกแต่งนะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ ห้องนอนที่สามก็จะได้บรรยากาศนะครับ ริมคลองสวยๆแบบนี้เลย มีระบบปั๊มน้ำนะครับใช้สูบรดน้ำ ภายในแปลงแถมให้ด้วยนะครับตรงนี้แถมให้ด้วยเลยนะ แล้วก็ได้ต้นไม้ใหญ่ นี่ด้านหลัง นะครับ อีก สามสี่ ต้นเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับเอาไว้มาพักผ่อนนะครับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับมีมากถึงสามห้องนอนนะฮะส่วนกลางภายในโครงการนะครับปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะมีทางพี่ๆรปภพ่อบ้านแม่บ้านนะครับคอยดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับรวมถึงนะสวนนะครับบริเวณนอกแปลงที่ดินของเรานะครับบนถนนคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีทีมพี่คนสวนนะครับมาช่วยดูแลรักษาความสะอาด ให้ถนนภายในโครงการนะครับ มีความสะอาดนะเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาเลยส่วนกลางมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะฮะถึงสองสระที่เราสามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยนะครับ นี่บริเวณโซนริมระเบียงด้านหลังอาจจะเนี่ยบริเวณโซนฝ้าด้านบนภายนอกนะครับก็ทาสีเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีโทนสีน้ำตาลนะเพื่อให้ทันสมัยเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยยิ่งมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะอาจจะทาเป็นสีไม้โอ๊กนะตัดกับผนังขาวนะครับแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆประตูกระจกต่างอยากจะเปลี่ยนเป็นสีใสนะหรือสีเขียวเพื่อเพิ่มความใหม่ความสว่างของตัวบ้านก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ด้านท้ายนะได้ต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยหลากหลายต้นเลย แปลงนี้เนี่ยได้เนื้อที่เยอะนะครับบนเนื้อที่หนึ่งไร่เนี่ยได้บ้านเป็นของเราเนี่ยเป็นหลังริมมันทำให้บรรยากาศนะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เหมาะสำหรับนะครับ เอาไว้มาพักผ่อนนะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ นะครับ ค่าส่วนกลางไม่แพงครับ ปีละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ แสงอาจจะตกนิดนึงนะครับ นี่ไปเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศด้านหน้ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ระเบียงหน้าบ้านกว้างๆมีพื้นที่เหลือสามารถนะครับ ปลูกบ้านพักตากอากาศเพิ่มได้เลยนะ อีกหนึ่งหลังยังบริเวณด้านข้าง บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่น พื้นที่บริเวณโซนนี้เหลือเฟือเลยนะครับ นี่ฮะด้านกลาง ให้ชมภาพ มุมกว้างนะฮะ บ้านพักตากอากาศสไตล์บ้านริมคลองนะครับ ที่มีการออกแบบนะครับ ต้องบอกว่าร่วมสมัยนะ ไม่ตกยุคนะครับ อาจจะเปลี่ยนสีปรับสีทาสีเพิ่มเติมนะครับ ก็ สุดสวยเลยนะ บรรยากาศบ้านสวนริมคลอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้บ้านพักตากอากาศในโครงการชลพฤกษ์รีสอร์ทบนเนื้อที่หนึ่งไร่ได้ feel บรรยากาศบ้านสวนริมคลองสุดสวยเลยนะตัวบ้านเนี่ยเป็นกึ่งลักษณะสไตล์ English Cottage ผสมผสานกันนะก็ร่วมสมัยนะครับสามารถปรับปรุง renovate ทาสีเพิ่มเติมเนี่ยตัวบ้านโครงสร้างสภาพดีนะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยบริเวณโดยรอบนะภายในสิ่งปลูกสร้างเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรแล้วก็มีพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับสามารถปลูกบ้านพักอากาศทำสวนผลไม้บริเวณรอบข้างได้เลยแล้วก็ มีระบบปั๊มน้ำ สูบลบน้ำภายในแปลงน้ำมีให้ใช้ตลอดปีคลองนะครับของโครงการเนี่ยอย่าง อี พี ก่อนเนี่ยที่สองสองหกนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีผักตบชวาอะไรเงี้ยขึ้นนะแล้วก็โครงการมีบริการลอกให้ฟรีนะปีหนึ่งเนี่ยลอกประมาณ สามถึงสี่ ครั้งไม่คิดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเรามีการจ่ายค่าส่วนกลางแล้วตรงนี้บริ- บริการในส่วนของโครงการชลพฤกษ์รีสอร์ทให้เลยนะครับ บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับเอาไว้ ปลูกบ้านเออเอาไว้มาพักผ่อนนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีพื้นที่เหลือด้านข้างที่สามารถปลูกบ้านพักตากอากาศเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะการเดินทางสะดวกมากๆครับเข้าจากถนนหลักนะฮะรังสิตนครนายกเข้ามาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นก็จะได้บ้านพักตากอากาศสุดสวยนะสไตล์บ้านสวนริมคลองแบบนี้สามห้องนอนสามห้องน้ำแถมเฟอร์แถม built-in นะครับราคา สามล้านห้าแสนบาทหากดูแล้วถูกใจชอบใจไงสามารถมาต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะสำหรับที่ดินแปลงนี้บ้านพักตากอากาศหลังนี้ของเราวันนี้เบนและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เบนและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ